ผมมิมครับ ชื่อจริงอานนท์ พีรันทปัญญา ตอนนี้เป็นช่างสักอยู่ครับ มันคือศิลปะที่อยู่บนตัวเรา อยู่ติดที่ผิวเรา อยู่ไปกับเรา เราอยากจะอยู่และตายกับมันผมเห็นพี่คนหนึ่งสักเต็มหลังเจ็ดหมื่นตั้งแต่ผมสักเต็มหลังเจ็ดพันจนวันนี้ผมสักเต็มหลังแสนกว่าบาท แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาสักเท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่าผมมาไกลมากแล้ว ผมชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กอะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ชอบการสักเพราะว่าเราเป็นคนชอบวาดรูป มันอยู่ในใจผมมานานแล้วครับ ว่าโตขึ้นเราคงสักแน่นอน แต่เราไม่เคยที่จะหา ว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แต่พอวันหนึ่งมีพี่ที่รู้จักกันเขาแบบทำอาชีพสักอยู่ จากที่เห็นเขาสักครั้งแรกผมก็เลยคิดว่า เราก็น่าจะทำได้ครับ เป็นรูปอนาชีครับ ที่เป็นตัว เอ วงกลมอะ ตอนนั้นพอใจมากครับ ทำให้ผมคิดว่าแบบเราเราน่าจะทำได้ดีอะไรเงี้ย เปรียบเทียบกับช่างที่ทำอยู่ในเมืองในขอนแก่นตอนนั้นนะ คือผมรู้สึกว่าขณะที่ผมเป็นช่างที่มีอุปกรณ์แค่เนี้ย ผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่าเขา ผมน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ ผมก็เลยตัดสินใจขอตังค์ที่บ้านไป สองพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ไปกรุงเทพไปหางานทำ ถ้าคือไปไม่รอดคือกลับบ้านคือกลับเลย คือจะไม่ได้กลับมากรุงเทพแล้ว กลับไปช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวไปช่วยปลูกผักอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องฝืนอยู่ให้ได้ ไปเดินสมัครร้านสักที่ข้าวสารนะครับ ต้องการแบบช่างบ้างอะไรเงี้ย ก็จะมีพอร์ตงานแค่เป็นแฟ้มอัลบั้มรูป แต่ว่าไม่มีใครเปิดแฟ้มผมดูเลย คือเขาไม่สนใจเลย ไปเดินอยู่สองสามวันนะ คือวนหาจนจริงๆแล้วก็เริ่มรู้สึกอายอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ พอแล้ว เราทำเองดีกว่า ร้านแรกเลยนี่ประมาณสองคูณสามเมตร และในร้านก็จะมีลิ้นชักอยู่แค่อันเดียวกับเก้าอี้พลาสติกสองอัน แล้วก็นั่งสัก ก็จะมีคนที่เดินตลาดนัดนั่นแหละครับมาสัก ยุคนั้นคือหัวไหล่สักเจ็ดร้อย หกร้อย สามร้อย เต็มที่พันหนึ่ง อยู่ประมาณสามเดือน ทีนี้ก็ เริ่มโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตว่ารับสัก แล้วก็จะมีเพื่อนติดต่อมาให้เพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะ ก็กลายเป็นสักอยู่ในห้องเดือนละพันสามที่เช่าอยู่กับเพื่อน สี่ถึงห้า คนนะถ้ามีงานเพื่อนก็จะออกไปข้างนอกเราก็นั่งสักนั่งอยู่บนเตียงนอนนะ แล้วก็โต๊ะญี่ปุ่นนั่งสักกันอยู่งั้น ชีวิตการสักสามปีแรกนี่คือ ไม่ได้สักเลยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเป็นแบบ ไปเป็นตัวประกอบในหนัง วาดภาพประกอบหนังสือ แล้วก็จะมีจ็อบที่เขาให้ไปแจกใบปลิว แล้วก็จน ร้านอาหารทะเลเนี่ยคือจะเป็นงานจริงๆเลยงานแท้ๆตั้งแต่ ช่วงที่คิดว่าเราเป็นช่างสักใน สามสี่ ปีแรก คือเป็นเด็กเสิร์ฟ คือที่ผมทำร้านเนี้ยเพราะผมหวังว่าผมจะมีชีวิตอยู่ในกรุงเทพต่อไป เพื่อที่จะรอวันหนึ่งที่จะได้ไปเกาหลี การไปเป็นช่างสักที่เกาหลีเนี่ยจะได้เงินเดือน เดือนละ เจ็ดหมื่น บาท ผมก็เลยคิดว่า เราต้องเปลี่ยนแล้วเราจะมานั่งสักนี้ทุกวันหรือไปเดินหาร้านสักเขาคงไม่ให้โอกาสเราอะไรเงี้ย ดูน่าจะมีอนาคตเราน่าจะเก็บเงินก้อนมาทำร้าน ทำอย่างที่เราฝันได้ จนมีพี่คนหนึ่งเขา แนะนำว่าต้องการคนไปเกาหลีแล้ว ผมก็ไปคุยกับเขา แล้วก็ดูผลงานผมแล้วก็โอเค แล้วสุดท้ายผมก็ได้ไป จริงๆผมคิดว่าผมมีฝีมือที่จะไปได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ว่าไม่รู้เหตุผลอะไรที่เขาแบบไม่ให้ไป เขาเชื่อว่าเราทำไม่ได้ แต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าผมทำได้เขาบอกว่าหนักเกินไปอย่างผมไม่น่าทนได้แต่คือพวกเขาทำงาน สบายกันมาตลอดคือมีคนแนะนำให้ไปร้านสัก มีคนให้เงินมาเปิดร้านมีที่บ้านคอยสนับสนุนแต่ผมแบบถือเงินมา สองพันเจ็ดร้อย บาทอะแล้วมาบอกผมว่าผมทนไม่ได้ผมอดทนไม่ได้ คือ คือชีวิตผมลำบากกว่าเขาอะ เขาแบบตัดสินผมอย่างนั้นไม่ได้ แล้วพอผมไปก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆลำบากมาก แต่ผมก็ทนได้ครับ จริงๆแล้วเป็นงานผิดกฎหมายนะที่เกาหลีคือห้ามสักไม่มีร้านสัก ที่เคยได้ยินมาคือ ถ้าเกิดจะสักได้ต้องมีแพทย์คอยดูแล เพราะฉะนั้นงานนี้ก็ผิดกฎหมายเวลาเข้าไปก็คือเราแสดงตัวเราเป็นนักท่องเที่ยว บอกเขาว่าเราอยู่เจ็ดวันแต่จริงๆอ่ะสามเดือนคือหมดวีซ่าเราค่อยกลับถือว่าไม่ผิด งานเต็มหลังเนี่ยปกติเขาจะทำกันหลายวันที่เกาหลีต้องเสร็จในวันเดียว เพราะว่า เขาจ้างเราไปเป็นเงินเดือน เสร็จแล้วเขาไปตกลงกับลูกค้าไงเราไม่รู้แต่เขาก็ต้องรีบเขาเรียกปั่นให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วก็จะเป็นการที่ โพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตเขาจะมีการโฆษณาในอินเทอร์เน็ตของเขาว่ามันผิดกฎหมายแล้วก็จะมีคนโทรมา เสร็จแล้วเราก็ขับรถหิ้วกระเป๋าไป ก็จะเป็นการสักที่แบบถือว่าไม่พร้อมเลยฮะแล้วก็สกปรกมาก กินข้าวแบบปกติ ซื้อน้ำทุกอย่างไม่มี คือเก็บกลับหมดเลย อยู่เหมือนแรงงานพม่า ก่อนไปผมเชื่อว่าผมเก็บเงินกลับมาแล้วผมจะเปิดร้าน ได้ทำเหมือนที่ที่ผมบอกทุกคนว่าถ้าผมมีเงินเท่านี้ ผมไปเปิดร้านเนี้ย ผมจะมีรายได้แบบเนี้ย ผมจะพิสูจน์ให้เขาดู แล้วผมก็ได้พิสูจน์ว่า ผมก็ทำพลาดอะผมเอาเงินกลับบ้านมาสองแสนกว่าบาท แล้วก็ ใช้เกือบหมดภายในสองอาทิตย์